สวัสดีครับ T-Talk Special Podcast กับผมอาจารย์โต้งธีรพัฒน์วรรณฤมลนะครับ มาพูดถึงวันนี้เราบอกว่าชื่อที่ไม่ใช่เรื่องบื้อๆ เพราะว่าการตั้งชื่อการทำอะไรทั้งหลายเนี่ย โอ้โห มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ ชื่อคนก็เราต้องดูว่าชื่อมันเป็นมงคลไหมใช่ไหมขนาดเลขก็ยังต้องเป็นเลขมงคลเลย ทุกเลขเลขมือถือเลขทะเบียนรถอะไรก็ว่ากันไป บางคนถึงก็ขั้นต้องไปปรับเปลี่ยนชื่อ นะบางคนบอกเปลี่ยนชื่อยังไม่ดีเปลี่ยนมาทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลย เรื่องนี้สำคัญ ในวงการบันเทิงเหมือนกันนะครับ ชื่อหนังเนี่ยสำคัญมากนะ อย่างล่าสุดนะครับ หนังที่ลงจอของ Netflix เนี่ย ชื่อ Beckett B E C K E T T นะนำแสดงโดยจอห์นเดวิดวอชิงตันพระเอกที่แบบ ลุยอะนะลุยจนแบบหัวซุกหัวซุนเลย <laughs> จากหนังเรื่อง Tenet ที่คริสโตเฟอร์โนแลนกำกับใช่ไหมฮะ มาเรื่อง Beckett เนี่ยเฮ้ยผมดูแล้วก็แนวหนังก็สนุกดีเหมือนกันนะ แต่ชื่อไง มันทำให้คนไม่ค่อยอยากดูนะเราก็คิดว่าเฮ้ยพอมันออกมาปุ๊บมันน่าจะติด top สิบ นะหนังที่คนมาดูเยอะปรากฏไม่ค่อยดูเยอะไปดูหนังอะไรไม่รู้กันซะเป็นส่วนใหญ่ซีรีส์เกาหลงเกาหลีอะไรบ้างอย่างเงี้ย นักวิจารณ์ของฝรั่งก็พูดเหมือนกันนะครับ บอกชื่อมันไม่ดึงดูดอะ Beckett อย่างเงี้ย นะชื่อมันเหมือนกับ ชีวิตของไก่อะไรเงี้ยอยู่ในแบสเกต <laughs> ชีวิตชาวนาหรือว่าอะไรเงี้ยหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าเนี่ยซ้ำร้ายกว่านั้นนะ ตอนแรกนะครับ หนังเรื่องนี้จะใช้ชื่อว่า Born to be Murdered เกิดมาเพื่อโดนฆ่าเขาบอกฟังดูก็เหมือนกับเป็นผู้หมูเห็ดเป็ดไก่โดนฆ่าช่วงตรุษจีน <laughs> ช่วง Thanksgiving อะไรประมาณนั้นนะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Beckett Beckett ก็คือเป็นชื่อของตัวเอกของเรื่อง แต่มันไม่สื่ออะไรไง นะครับ ก็เลยทำให้หนังไม่ปังเท่าที่ควรอ่ะน่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีล่ะนะผมก็ลองมานั่งคิดดู Beckett on the run เออก็เป็น Chicken Run อะไรกันหรือเปล่าวะ หรือว่าจะเป็น Beckett Run การหนีของ Beckett นะเหมือนกับหนังไซไฟสมัยก่อน Logan's Run อะไรเงี้ยเออหนังเขาก็ปังดีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นชื่อหนังเนี่ยสำคัญมาก ชื่อที่มันตั้งมาปุ๊บมันมันก็พูดยากเหมือนกันนะครับ ออกมาปุ๊บให้มันยั่วยวน แล้วก็พอฟังชื่อหนังรู้เลยว่าหนังมันจะเป็นแนวอะไร อันนี้ต้องยกนิ้วให้อัลเฟรดฮิชคอกราชาหนังสยองขวัญ ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ใช่ไหมฮะ กับหนังเรื่องไซโคสองคำจำแม่นๆไซโค นะเป็นเรื่องของเจ้าของโรงแรมนอร์แมนเบตส์เนี่ยใช่ไหม นะครับทำโมเทลขึ้นมาเบตส์โมเทลเนี่ยตั้งแต่รุ่นแม่มาถึงรุ่นลูกโอ้แล้วแกโรคจิตหลอนมากนะเป็นแบบมีสองบุคลิกอะอันนึงก็เป็นแม่ อันนึงก็เป็นตัวเองแล้วแบบเอ้ยแม่มาสั่งฆ่าที่ตัวเองอะสั่งฆ่าอะไรประมาณนั้นไซโคอย่างเงี้ยโอ้โห ทำออกมาตั้งหลายภาค ลงทุนไปในปีนั้นเนี่ยแค่ แปดแสน เหรียญนะครับ ทำรายได้ถึง สามสิบสอง ล้านเหรียญ เพราะชื่อแท้เฉียวไซโคอะไรอย่างเงี้ยนะ หนังดูแอคชั่นฮีโร่เนี่ย ถ้าจะเน้นความเป็น masculine เน้นความเป็นผู้ชายดุดันใช่ไหม เราก็เห็นละ แบทแมนเนี่ย ซูเปอร์แมน ไอรอนแมน ฮีแมน สไปเดอร์แมน แต่สไปเดอร์แมนเนี่ยเขียนแปลกไม่เหมือนกับแบทแมนหรือว่าซูเปอร์แมนในค่ายของ ดี ซี เพราะสแตนลีย์แห่งค่ายมาเวลเนี่ยคิดทีหลัง เขาเลยบอกสไปเดอร์ต้องมีขีดกลางแล้วก็แมน ถ้าใครเขียนสไปเดอร์แมนติดกันปุ๊บเนี่ย โอ้โห สแตนลีย์เนี่ยจะ โกรธมาก นะ เพราะเดี๋ยวจะแยกแยะไม่ออกว่ามันเป็นแบทแมนหรือซูเปอร์แมน ถ้าเป็นสไปเดอร์แมนต้องมีขีดตรงกลางนะ นะฮะ หรือว่า The Hunger Games เงี้ยนะ หนังดังปี สองพันสิบสอง เนี่ย สร้างมาจากหนังสือ สาม เล่ม หนังทำมา สี่ ภาคใช่ไหมฮะ แต่ฟังแล้วเนี่ยตอนแรกๆผมว่า เอ๊ะ ไปดูเรื่องอะไร ดูเรื่อง Hunger Games ที่ เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์เล่นเนี่ย Hunger Games เอ๊ะ มันเกมแข่งกินแบบ เกมญี่ปุ่นอะไรพวกนั้นหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย แต่ดูแล้วสนุก หิวนี่คือหิวในอำนาจไง ใช่ไหมฮะ มามองย้อนกลับดูในแบรนด์ต่างๆบ้าง Apple อย่างเงี้ยเนาะ ถ้าใครดูหนัง เกี่ยวกับเรื่องราวของ Steve Jobs เนี่ยไหมอยู่ดีๆมันผุดขึ้นมาเลยทำคอมพิวเตอร์อ่ะ วันนี้มันมีทั้ง Macintosh มีทั้ง Dell มีทั้งอะไรออกมาแบบชื่อแข็งๆนั้นน่ะ แกบอก Apple จำง่ายดีว่ะ เออ แล้วก็นึกถึงโลโก้ได้เลยอ่ะ โดนกัดกึ๊บเข้าไปอย่างเงี้ย Apple แหว่งอย่างเงี้ย นี่คนมันมีนิมิตไงนะ คนมี vision อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่าถ้าจะมองกันไป ถ้าใครได้ดูหนังเรื่อง The Founder นะครับ ที่เป็นเรื่องราวเจาะลึกนะ ในเรื่องราวของแฮมเบอร์เกอร์ชื่อดังคือ McDonald's ใช่ไหมฮะ เรย์ครอกเนี่ย ที่เป็นนักธุรกิจที่มองการไกลกว่าเจ้าของ McDonald's ประกอบไปด้วยพี่น้องริชาร์ดกับมอริสเนี่ย ทำมาได้สาขาเดียวก็ยิ้มแล้วสบายแล้วขายของได้แล้ว แต่อีตาเรย์ครอกเนี่ยมันเป็นนักธุรกิจไง มองไปไกลเลยแบบเฮ้ย มันจะต้องเป็นแฟรนไชส์เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นว่าไปนะครับ แล้วก็ฉากสุดท้ายของหนังเรื่องเนี่ย ตอนที่พี่น้องตระกูลแมคโดนัลล์มาถาม บอกว่าไอ้วันที่คุณเข้ามาแล้วถามลึกซึ้งเลยในเรื่องของแมคโดนัลล์เนี่ย วันนั้นเลยใช่ไหมที่คุณคิดจะทรยศหักหลัง วันนั้นเลยใช่ไหมที่คุณมองเห็นว่ามันจะต้องเป็นแฟรนไชส์เป็นอะไรทั้งหลายทั้งปวง เรย์ครอกบอกเลยครับ บอกใช่ แต่ขอบอกไว้เพื่อความกระจ่าง ไอ้ที่ฉันมอง vision ของฉันไปไกลถึงขนาดเป็นแฟรนไชส์ไปทั่วอเมริกาไปถึงทั่วโลกเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่รสชาติเลย เพราะฉันแค่ถามเล่นๆ โอ้โห เธอสองสีพี่น้องนะ พาฉันไปดูหมดเลย ทำระบบทำยังไงอันนี้ทำยังไงเนื้อทอดยังไงอะไรยังไงบอกหมดทุกอย่างใครมาล้วงตับก็ล้วงได้เพราะเธอไม่มีหัวธุรกิจไง ไอ้เรื่องนั้นไม่ได้เป็นประเด็นเลยแต่ที่ฉันมองคือชื่อแมคโดนัลล์ตัว เอ็ม สีทองปักตั้งไว้โอ้โหมันเรียกคนเข้าไปนี่คือความงามสง่าของชื่อไม่ใช่อยู่ที่รสชาติโอ้ฟังแบบนี้อืมมันก็ คิดออกเลยนะว่าชื่อนั้นสำคัญแค่ไหนอ่ะปิดท้ายด้วยอีกชื่อหนึ่งที่หลายคนรอคอยในอังกฤษ อเมริกาเดือนหน้าออกฉายแล้วเจมส์บอนด์ตอนที่ยี่สิบห้า เจมส์บอนด์อย่างเงี้ยสั้นๆเลยใช่ไหม โอ้โหแล้วมัน อยู่ยงคงกระพันมาถึงคนยุคนี้ยุครุ่นพ่อส่งมาถึงลูกและส่งไปถึงหลานนะ แล้วมันชัดเลยนะครับเจมส์บอนด์เวลาไปไหนใช่ไหม What's your name? My name's Bond. James Bond น่าชัดเจนเลย และเวลาสั่งเครื่องดื่มก็ต้องมาตินี่ นะครับเขย่าแต่ไม่ต้องคน Shaken not stir และอีกฉายาหนึ่งคือ License to Kill ฆ่าคนได้โดยไม่ผิดกฎหมายเพราะว่ามีนิรโทษกรรมรองรับไปแล้ว หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาละครับกลับมาพบกันใหม่ครับ T-Talk Special วันนี้ทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของชื่อที่ไม่ใช่เรื่องบื้อๆเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะพบกันใหม่คราวหน้าครับกับผมอาจารย์โต้งธีรพัฒน์วรรณฤมลครับ